TOP5แฟรนไชส์ชานมไข่มุกน่าลงทุนประจำปี 2567 อยากเปิดร้านชานมไข่มุกแต่ไม่รู้จะเริ่มต้นอย่างไร วันนี้ SME สร้างอาชีพรวบรวม 5 แบรนด์แฟรนไชส์ชานมไข่มุกที่มีความโดดเด่นทั้งรสชาติ การออกแบบตกแต่งร้านที่สวยสะดุดตา และราคาที่ไม่แรงจนเกินไป เหมาะแก่การลงทุนในยุคนี้มากๆ จะมีแบรนด์ใดบ้างไปติดตามกันเลยค่ะ 1. แฟรนไชส์ Akitacha สุดยอดแฟรนไชส์คุณภาพปี 2566 จากงาน SME สร้างอาชีพอวอร์ด Akitacha ร้านชานมไข่มุกสไตล์ญี่ปุ่น รสชาติที่มีเอกลักษณ์ ชานมหอมละมุนกลมกล่อม ภาพลักษณ์ของร้านสวยงามและสะอาด จากสาขาแรกที่เปิดขายบนถนนเส้นเล็กๆ ที่มีร้านชานมเยอะมาก แต่ Akita สามารถยืนได้อย่างสวยงามด้วยยอดขายและการตอบรับที่ดีของลูกค้าในพื้นที่ เลือกใช้วัตถุดิบคุณภาพรสชาติที่แตกต่าง จึงเกิดการซื้อซ้ำเป็นลูกค้าประจำ และได้รับความสนใจจากนักลงทุนเปิดสาขาแฟรนไชส์ 40 สาขา ในระยะเวลาเพียง 3 ปี จุดเด่นของ Akitacha คือรสชาติที่หอมละมุนกลมกล่อม ชาไม่เข้มจนเกินไป ให้กลิ่นอายความเป็นญี่ปุ่นขนาดแท้ และรูปแบบร้านที่ออกแบบตกแต่งในสไตล์ญี่ปุ่นสะอาดการบริการที่ดี เมนูในร้านรวมกว่า 40 เมนู เมนู signature ได้แก่ 1. ชานม Akita 2. ชานม brown sugar 3. นมสด brown sugar งบการลงทุนแฟรนไชส์ Akitacha เพียง 115,000 บาท เปิดให้สิทธิ์แฟรนไชส์แบบจำกัดพื้นที่ สิ่งที่ผู้ร่วมลงทุนจะได้รับ 1. สิทธิ์ใช้แบรนด์ Akitacha 2. อุปกรณ์เปิดร้านกว่า 50 รายการ 3. ป้ายสื่อโลโก้ ป้ายโปรโมชั่นเมนูขาย 4. วัตถุดิบเปิดร้าน 1,000 แก้ว 5. คอร์สบริหารจัดการร้านแฟรนไชส์ 6. คู่มือบริหารแฟรนไชส์ 7. ดูแลให้คำปรึกษาทีมงานมืออาชีพ 8. แบบก่อสร้างร้านฉบับสมบูรณ์ 9. ไม่เก็บค่าธรรมเนียมรายเดือน 10. ไม่เก็บส่วนแบ่งเปอร์เซ็นต์ยอดขาย 11. ไม่เก็บค่าการตลาด คุณสมบัติของผู้ที่จะร่วมลงทุน 1. มีความตั้งใจและมุ่งมั่นที่จะเรียนรู้ 2. มีเงินทุนเพียงพอและทำเลเปิดร้าน 3. มีความขยันซื่อสัตย์รักในองค์กร 4. สามารถปฏิบัติงานให้บรรลุผลสำเร็จ ส่วนระยะเวลาคืนทุน 3-6 เดือนขึ้นอยู่กับพื้นที่ทำเลและยอดขาย สนใจแฟรนไชส์ Akitacha ชานมไข่มุก สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมคุณปิยพงษ์ยิ้มวัน โทร 082 575 9225 Line ID tone_mce08 Facebook Akitacha ชานมไข่มุก 2. แฟรนไชส์ชานมไข่มุก Chaanan ชาอันอันใส่ใจและคัดสรรวัตถุดิบชั้นดีจากไต้หวัน เลือกใช้ใบชาแท้ไม่เติมสีไม่แต่งกลิ่น เป็นใบชาธรรมชาติ พร้อมทั้งรูปลักษณ์ดีไซน์ร้านที่สวยโดดเด่นสะดุดตา แต่ขายในราคาที่ทุกคนเข้าถึงได้ เครื่องดื่มในร้านราคาเริ่มต้นที่ 19 บาท แฟรนไชส์เปิดดำเนินกิจการมาแล้ว 5 ปี ขยายสาขากว่า 430 สาขา ทั้งในและต่างประเทศ มีเมนูให้บริการในร้านหลากหลาย ทั้งชานมไต้หวัน ชาไทย ชานมไข่มุก ชาชีสพ่นไฟ ชานม brown sugar และอิตาเลียนโซดา จุดเด่นของแฟรนไชส์ 1. งบน้อยก็สามารถสร้างธุรกิจของตัวเองได้ 2. ไม่หักเปอร์เซ็นต์การขาย 3. ไม่เสียค่าธรรมเนียมรายปี 4. ไม่มีประสบการณ์ก็เปิดร้านได้ 5. อบรมสูตรให้ฟรี 6. มีเมนูอัปเดตใหม่ให้ตลอด 7. สอนขาย Delivery แฟรนไชส์มี 3 รูปแบบหลักให้เลือกดังนี้ รูปแบบที่ 1 ราคา 29,900 บาท เป็นรูปแบบที่ไม่มีเคาน์เตอร์ เหมาะกับลูกค้าที่มีเคาน์เตอร์หรือซุ้มของตัวเองอยู่แล้ว รับวัตถุดิบขายชุดแรกได้มากถึง 500 แก้ว รูปแบบที่ 2 ราคา 39,900 บาท รูปแบบนี้จะได้อุปกรณ์ครบเซตพร้อมเคาน์เตอร์ขนาด 150 คูณ 70 เซนติเมตร พร้อมรับวัตถุดิบขายชุดแรกได้มากถึง 500 แก้ว รูปแบบที่ 3 ราคา 89,900 บาท รูปแบบนี้จะได้รับอุปกรณ์ครบเซตพร้อมซุ้มขนาด 2 เมตรคูณ 2 เมตร พร้อมตกแต่งมีระบบไฟฟ้าและซิงค์ล้างจานภายในให้ครบ รับวัตถุดิบขายชุดแรกได้มากถึง 1,000 แก้ว ทุกรูปแบบการลงทุนจะได้รับอุปกรณ์อาทิเครื่องซีลแก้ว ถังพักชา หม้อต้มชา พร้อมอุปกรณ์การชง เครื่องพ่นไฟ เครื่องตีฟองนมต่างๆให้ครบ และรวมถึงลิขสิทธิ์แฟรนไชส์อย่างถูกต้อง ลงทุนเปิดร้านวันนี้แถมฟรี ป้ายเมนู ป้ายแบรนด์ ป้าย standee ตั้งหน้าร้าน พร้อมให้ไฟล์ภาพเพื่อตกแต่งร้านเพิ่มเติม และคลิปวิดีโอโปรโมทร้าน เพื่อเพิ่มการรับรู้ของลูกค้าบนออนไลน์และยิงโฆษณาในเพจให้อีกด้วย สนใจแฟรนไชส์ชานมไข่มุก Chaanan โทร 0848944499 และ 0949391515 Line ID @ชาอัน-อัน Facebook อันอันชานมไข่มุก แฟรนไชส์ Phoenixcha Phoenixcha เลือกใช้ใบชาไต้หวันเกรดพรีเมียมสูตรเฉพาะ ขายง่ายกำไรดี ราคาเริ่มต้นเพียง 19 บาท แต่อร่อยเกินราคา โดยที่มาของฟินิกซ์สื่อถึงแบรนด์ที่จะไม่มีวันตายดั่งนกฟินิกซ์โดดเด่นด้วยโทนร้านสีส้มร้อนแรงสะดุดตา เปิดดำเนินกิจการเพียง 4 ปี ขยายสาขาแล้ว 42 สาขา จุดเด่นของ Phoenixcha คือเจ้าของแบรนด์มีประสบการณ์คลุกคลีอยู่ในธุรกิจวัตถุดิบชานมไข่มุกมาหลายปี และเล็งเห็นว่าธุรกิจชานมไข่มุกมีอัตราการเติบโตสูงต่อเนื่องทุกปี จึงได้คิดค้นสูตรเฉพาะและคัดสรรวัตถุดิบชั้นดีเพื่อรังสรรค์เป็นเครื่องดื่มที่หลากหลาย และอร่อยเข้มข้นกลมกล่อมทุกเมนู หลังจากเปิดกิจการได้รับการตอบรับที่ดีจากลูกค้า จึงได้ขยายสาขาอย่างต่อเนื่องในรูปแบบของธุรกิจแฟรนไชส์เมนูในร้านมีมากกว่า 80 เมนู เมนู signature ได้แก่ชานมไต้หวัน โกโก้ ชาไทย ชาเขียวมัทฉะ และนมสด brown sugar จุดเด่นของแฟรนไชส์ 1. กำไรสูงเฉลี่ย 50-70% 2. อบรมสูตรทุกเมนูไม่จำกัดจำนวนวันจนกว่าจะคล่องพร้อมประกอบกิจการ 3. แพ็กเกจแฟรนไชส์ราคาไม่แพง เซ็ต M L XL อุปกรณ์และวัตถุดิบครบพร้อมขายไม่ต้องซื้อเพิ่ม 4. ได้รับเมนูใหม่ทุกเมนูที่จะออกอย่างต่อเนื่องโดยไม่ต้องซื้อเพิ่ม 5. สัญญาตลอดชีพไม่เก็บเปอร์เซ็นต์และค่าธรรมเนียมรายปีใดๆทั้งสิ้น 6. สอนการสมัครวิธีการใช้งานแอป Delivery 7. ซื้อวัตถุดิบหลักจากทางศูนย์เท่านั้น เช่นผงชา ผงผลไม้ แก้ว ไข่มุก ส่วนวัตถุดิบอื่นๆ สามารถซื้อตามร้านค้าทั่วไปได้ รูปแบบการลงทุนมี 6 รูปแบบดังนี้ 1. ไซส์ S ราคา 15,999 บาท จากปกติราคา 19,999 บาท จะได้รับวัตถุดิบครบ ลูกค้าซื้ออุปกรณ์ทำร้านและตกแต่งเอง 2. ไซส์ M ราคา 29,999 บาท จากปกติ 39,999 บาท จะได้รับวัตถุดิบและอุปกรณ์ครบ ฟรีเครื่องซีลแก้วคันโยก ลูกค้าทำร้านและตกแต่งเอง 3. ไซส์ L ราคา 39,999 บาท จากปกติ 49,999 บาท จะได้รับวัตถุดิบและอุปกรณ์ครบ ฟรีเครื่องซีลแก้วคันโยก และเคาน์เตอร์ขนาด 1.5 เมตร 4. ไซส์ XL1 ราคา 59,999 บาท จากปกติ 69,999 บาท ได้รับวัตถุดิบและอุปกรณ์ครบ ฟรีเครื่องซีลแก้วคันโยก และซุ้มขนาด 2x2 เมตร 5. ไซส์ XL2 ราคา 89,999 บาท จากปกติ 89,999 บาท จะได้รับวัตถุดิบและอุปกรณ์ครบ ฟรีเครื่องซีลแก้วคันโยก และซุ้มขนาด 2x2 เมตร 6 ไซส์ XL3 ราคา 149,999 บาท จากปกติ 159,999 บาท ได้รับวัตถุดิบและอุปกรณ์ครบ ฟรีเครื่องซีลแก้วกึ่งอัตโนมัติ ซุ้มขนาด 3 เมตรคูณ 2.5 เมตร พิเศษลงทุนแพ็กเกจแฟรนไชส์ไซส์ M ถึงไซส์ XL3 รับส่วนลด 4,000 ถึง 10,000 บาท และฟรีเครื่องซีลแก้วระบบคันโยก สนใจแฟรนไชส์ Phoenixcha โทร 064 137 7278 Line ID Phoenix_cha Facebook Phoenixcha 4. ไอยะชานมไข่มุก แบรนด์ทางเลือกสำหรับผู้สนใจลงทุนเปิดร้านชานมไข่มุก ครบตอบโจทย์แต่ราคาเบาๆ จุดเด่นของแฟรนไชส์ไอยะเป็นร้านเครื่องดื่มที่มีเมนูหลากหลาย สามารถจับกลุ่มลูกค้าได้หลายกลุ่ม ด้วยเมนูในร้านที่มากกว่า 50 เมนู ซึ่งแบ่งกลุ่มเมนูเป็น ชานมไข่มุก นมสด กาแฟโบราณ อิตาเลียนโซดา ที่มาพร้อมแพคเกจจิ้งที่ตามเทรนด์เสมอ เช่นถุงกระดาษเก็บความเย็นนานถึง 8 ชั่วโมง แก้วเล็ก แก้วยีราฟ และแก้วถังอิ่มแบบจุกๆ ส่วนวัตถุดิบคัดสรรจากโรงงานที่ดีมีคุณภาพ ราคาไม่แพง ทำให้แฟรนไชส์ที่เปิดร้านมีกำไรสูงถึง 100% งบการลงทุน 3 รูปแบบ 1. เซต A ป้ายโฆษณาหน้าร้านตามแบบวัตถุดิบชุดเปิดร้าน 1 ชุด และเรียนสูตรชงทุกเมนูในร้าน สามารถเลือกเรียนได้ทั้งแบบออนไลน์ และมาเรียนที่บริษัทตัวต่อตัว ราคาปกติ 29,900 บาท พิเศษเหลือเพียง 15,900 บาท 2. เซต B ป้ายโฆษณาตกแต่งตามแบบอุปกรณ์ครบพร้อมขาย วัตถุดิบชุดเปิดร้าน 1 ชุด และเรียนสูตรชงทุกเมนูในร้าน สามารถเลือกเรียนได้ทั้งแบบออนไลน์ และมาเรียนที่บริษัทตัวต่อตัว ราคาปกติ 39,900 บาท พิเศษเหลือเพียง 29,900 บาท 3. เซต C เคาน์เตอร์ขนาด 1.5 เมตร พร้อมป้ายโฆษณาตกแต่งตามแบบ อุปกรณ์ครบพร้อมขาย วัตถุดิบชุดเปิดร้าน 1 ชุด และเรียนสูตรชงทุกเมนูในร้าน สามารถเลือกเรียนได้ทั้งแบบออนไลน์ และมาเรียนที่บริษัทตัวต่อตัว ราคาปกติ 59,000 บาท พิเศษเหลือเพียง 49,900 บาท เหตุผลที่ไอยะชานมไข่มุกครองใจนักลงทุนทั่วประเทศ 1. เป็นแฟรนไชส์ขายขาดไม่หักเปอร์เซ็นต์การขาย ไม่เรียกเก็บค่าแฟรนไชส์รายปีรายเดือน 2. ไม่ปิดกั้นการขายอาหารขนมและเครื่องดื่มเมนูอื่นๆภายในร้าน 3. สั่งวัตถุดิบเริ่มต้นที่ 1 กิโลจัดส่งให้ถึงบ้าน 4. เรียนชงทุกเมนูตัวต่อตัวเรียน 1 วันก็เปิดร้านได้แบบมืออาชีพ 5. สอนสร้างสื่อโฆษณา การทำการตลาดออนไลน์เทคนิคเพิ่มยอดขายหน้าร้าน 6. สอนขายบนแอป Delivery 7. มีกลุ่มเรียนออนไลน์ อัปเดตและทบทวนได้ตลอด 8. สิทธิ์ในการเพิ่มเมนูการขายใหม่ๆของแฟรนไชส์ สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม แฟรนไชส์ไอยะชานมไข่มุกโทร 0878228310 Line ID อั๊ยย่ะคอฟฟี่ Facebook อั๊ยย่ะกาแฟโบราณเพจหลักแฟรนไชส์ 5. ฟินฟินคาเฟ่แฟรนไชส์ฟินฟินคาเฟ่ร้านเครื่องดื่มชานมไข่มุกและกาแฟสด ที่เกิดจากความตั้งใจของคุณกายสรวัตรปัญญาบุ นักธุรกิจรุ่นใหม่ที่มีฝันอยากมีร้านเครื่องดื่มดีๆ และอร่อยในราคาไม่แพง ทุกคนสามารถเข้าถึงได้ โดยชานมไข่มุกราคาเริ่มต้นที่ 20 บาท และกาแฟสดราคาเริ่มต้น 35 บาท วัตถุดิบที่ทางแบรนด์เลือกใช้เป็นวัตถุดิบเกรดพรีเมียม โดยเฉพาะใบชาที่เป็นใบชาแท้นำเข้าจากไต้หวัน และเมนูพิเศษนมสดฮอกไกโด รวมถึงเมนูกาแฟสดใช้เมล็ดสายพันธุ์อาราบิก้า 100% แหล่งกาแฟจากหมู่บ้านปางขอนช่วยสนับสนุนกลุ่มเกษตรกรชาวเขาที่ปลูกกาแฟบนพื้นที่สูงจังหวัดเชียงราย เมนู signature ของร้านมี 2 กลุ่มให้เลือก 1. กลุ่มคนชอบดื่มกาแฟสดได้แก่เมนูอเมริกาโน่ช่อมะพร้าวสำหรับคนรักสุขภาพ เพราะมีค่าดัชนีน้ำตาลต่ำ เมนูกาแฟนมถั่วใช้น้ำนมถั่วแทนนมวัว 2. กลุ่มคนชอบดื่มชา เมนูชานมไข่มุกที่หวานน้อยแต่อร่อยมาก เสิร์ฟพร้อมกับไข่มุกหลากหลาย ชาไทยที่เข้มข้นสูตรพิเศษ ผสมครีมชีสพ่นไฟ โกโก้ที่สามารถเลือกระดับความเข้มได้และอีกหลากหลายเมนู จุดเด่นของแฟรนไชส์ 1. ไม่หักเปอร์เซ็นต์การขาย 2. ไม่เสียค่าธรรมเนียมรายปี 3. ไม่มีประสบการณ์ก็เปิดร้านได้ 4. อบรมสูตรให้ฟรี 5. มีเมนูอัปเดตใหม่ให้ตลอด 6. สอนขาย Delivery 7. โปรโมทสาขาให้ฟรี แฟรนไชส์มี 3 เซตให้เลือกดังนี้ 1. เซตละ 39,900 บาท เหมาะกับลูกค้าที่มีเคาน์เตอร์หรือซุ้มของตัวเองอยู่แล้ว รับเครื่องชงกาแฟเอสเปรสโซ่พร้อมเครื่องบด รวมถึงอุปกรณ์เปิดร้านชานมไข่มุก แถมวัตถุดิบขายชุดแรก 300 แก้ว ซึ่งผู้ลงทุนจะได้เงินคืนกลับทันทีในชุดแรกมากกว่า 7,500 บาท ชุดนี้ยังมีแถมป้าย standee และป้ายเมนูหน้าร้าน พร้อมไฟล์ภาพของแบรนด์เพื่อนำไปตกแต่งร้านเพิ่มเติมได้ 2. เซตละ 59,900 บาท เซตนี้เพิ่มเติมจากเซตที่ 1 ลูกค้าจะได้รับเคาน์เตอร์แบรนด์ขนาด 1.5 คูณ 0.8 เมตร พร้อมตกแต่งป้ายแบรนด์แบบมินิมอลเพิ่ม สามารถเปิดร้านขายได้ทันที ให้มาพร้อมเครื่องชงกาแฟเอสเพรสโซ่และเครื่องบด รวมถึงอุปกรณ์เปิดร้านชานมไข่มุก แถมวัตถุดิบขายชุดแรก 300 แก้ว 3. เซตมืออาชีพจ่ายเพียง
98,000 บาท
ได้รับทั้งเคาน์เตอร์หรือซุ้มขนาด 2 เมตร ตกแต่งตามรูปแบบหน้างาน อุปกรณ์ที่สามารถเปิดร้านขายได้เลย เครื่องบดและเครื่องชงกาแฟสด สอนพร้อมทำการตลาดและโปรโมทร้านให้ฟรี 3 ขั้นตอนเปิดร้านฟินฟินคาเฟ่ 1. มัดจำชุดเครื่องชงเพียง 10,000 บาท หรือ 50% ของเซ็ตลงทุน 2. แจ้งทำเลและนัดสถานที่เรียน 3. ชำระค่าแฟรนไชส์เรียนพร้อมเปิดร้านได้เลย สนใจแฟรนไชส์ฟินฟินคาเฟ่โทร 094-939-1515 และ 098-996-5151 เฟซบุ๊กฟินฟินเพจบริษัทหลัก